รูปหลุด คู่รักซุปตาร์โผล่กินข้าว2ต่อ2หรือจะมีรีเทิร์น ทำเอาขาเมาส์กระพือข่าวว่าอดีตคู่รักตัวเค คิมคาร์เดเชียนและแคนเย่ เวสต์อาจมีรีเทิร์น เพราะล่าสุดปาปารัสซี่ได้แชะภาพขณะทั้งคู่ควงกันไปกินข้าวแบบ2ต่อ2ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านมาลิบู ลอสแองเจลิส เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่แหล่งข่าววงในรีบออกมาสยบข่าวเมาส์กันทันควันโดยบอกว่าคิมแคนเย่ไปกินข้าวด้วยกัน2ต่อ2จริง แต่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในฐานะพ่อแม่และลูกของเขาไม่มีอะไรในกอไผ่และถ่านไฟเก่าไม่คุอีกรอบแน่ ช่วงที่เตียงหักรักสะบั้นใหม่ๆ คิมกับอดีตสามีคานเย่เข้าหน้ากันไม่ติด โดยเฉพาะคุณแม่หุ่นสะบึ้มที่ร่ำร้องว่ายัง move on ไม่ได้ แต่สุดท้ายเมื่อสุดทางยื้อแล้วจริงๆ เธอก็คิดได้ว่าเมื่อเป็นคนรักไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ยังดี เพื่อร่วมกันทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ลูกๆทั้ง 4 คนอย่างดีที่สุด ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้คานเย่ได้ชวนอดีตภรรยาและลูกๆ ไปร่วมกิจกรรมโปรโมททั้งอัลบั้มดอนด้าของเขามาแล้ว2ครั้ง โดยที่สาวคิมก็ยินดีพาลูกๆไปให้กำลังใจถึงหลังเวที เพราะอยากให้พ่อลูกได้ใกล้ชิดกันนั่นเอง